รถมึงคันไหนวะโอ้ยไอ้เฮียติด
ติดโอ้โห กด R reset กด R reset กด
อ๋อไอ้นี่มันเก็บไม่ได้นะกูที่โหลเนี่ย
R ตั้งรถ กด R ตั้งรถกด R ตั้งรถ อุ้ยใครไปยิงไว้เย้ย
โอ้ยล่วง
รถตำรวจ กด R ตั้งรถกด R reset
สิบคิวชนะให้มันเนี่ย
โอ้แม่งสิบคิวชนะใครได้สิบคิวก่อนคนนั้นชนะ
ไอ้สีเขียวนี่มันกดไงวะ
สีเขียวกด W เอ้ยสีเขียวกดชิป ในตาดัดกดชิป
โอ้อยู่ดีตายหาเฉยเลย
เฮ้ยอ่านั่นไม่ใช่ทางที่ไปได้ด้วย
ยังไม่ได้ skill เลยไอ้เหี้ย
ก็ไม่ได้ อ้าวโห แจกแต้มดีกว่าอย่างงี้กู
สีฟ้าทำไมได้วะ
ไหน มึงอยู่ไหนวะวัน
สัตว์
โหยเหี้ยแม่งโคตรโกงอ่ะไอ้สัตว์ เออ ไอ้ใครไปโอ้โห
เล่นเป็นแล้วนะ
ตา แข็ง
ยังตามใครไม่เจอเลย
แข่งแข่งเว้ยแข่งเว้ยเอ้ย
เจอพีรพัฒน์แล้วพ่นไฟแม่งเลย
โอ้ยสัตว์เอ้ย โอ้รอดกูติดไฟเลย
ไปไหนพีรพัฒน์
อ่านกูได้คิวอ่ะ
ตัวนั้นกูจะคิวมาแย่งคิวกันอย่างนี้เลยเหรอ
ผมคิดได้แหละ ผมคิดได้แหละ
ชิบหายในตันหมดซวยแล้วกู
อืม ตุ้ม
เหี้ย ไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้โหโอ้มีความสุขมีความสุขจังเลยอ่ะ ทุ่มทุ่มอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งบอดแม่งเล่นเก่งไว้สัส
อันนี้บอทแล้วเนี่ยกูนึกว่าคน
ไอ้พวกเชียร์นั่นแม่งบอด ลอยแล้วมึง เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันทำอะไรได้ เฮ้ยยา นี่แหละ โอ้โหนำ
ตัวกูไม่มีแต่ท่าที่ต้องนำถึงจะใช้ได้อะแล้วกูไม่เคยนำเลย
ไอ้เหี้ยกูอยู่ท้ายนะแต่ไม่เกี่ยวกับท้ายกูได้คิว
ตามไปติดๆครับ ติดแล้ววะเนี่ยที่หนึ่งมันช่วยเฮียอะไรกูได้วะ
เอ้า ไอสัตว์เอ้ยมึงไปไหนเนี่ยผมไปที่หนึ่งแล้วเหรอ ที่หนึ่งก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่หรอก
เออ ที่หนึ่งแล้วแม่งไม่ได้คิวมันก็ไม่ชนะอยู่ดีวะ
ก็ไม่ชนะอีกโอ้ยเหี้ยงานอีกแหละ ทำไมมันเก่งจังวะ
ไม่มีใครเหยียบเหี้ยอะไรกูเลย กูวางแถบไปตั้งเยอะแยะ
ห่างจากคนอื่นมากมันก็ไม่มีใครโดนหรอกต้องอยู่ใกล้ๆกันไว้ มึงรอคิวอะรอคิวอะ ดักอะ
อ๋อดักไง
โอ้ โดนพายุนั่นไอ้เหี้ยไม่ มันไม่ได้จากกูโหไอ้เจี๊ยใส่ไอศครีมมันเก้าคิวแล้วทำไงดี
อ๋อแม่งระเบิดเลยนี่หว่าพวกเนี้ย มาแล้วนะไอ้เหี้ยแม่งเก้าคิวเนี่ยไอศครีมเนี่ย
ก็ได้จากกูอะส่วนใหญ่ กูไปสี่คิวแล้ว
<laughs>
มึงได้เท่าไหร่ละ
หนึ่ง เอาระเบิดอีกแล้วกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย ศิลพัฒน์แม่งนำกูไปแล้ว
Game over แล้ว
ยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลย
<laughs> มันปะล่ะ
ใช้ได้อยู่
เสียได้อยู่
อีกรอบหนึ่งมา